มาแล้วครับผม นั่นนี่ เต็มเลขครับเอาจนได้
Wow.
กับปลากระบอก อุ้ย นี่ มาแล้วครับผมโอ้ยเห็นไปทางอื่น นี่ครับ ติดมาแค่หนวดเดียวเองครับ แล้วครับ มาอีกแล้ว ลูกหมึก เต็มหน้าเลย หน้าดำมาวะไก่ แต้มสองมาแล้วครับ แต้มสามครับของวันนี้
Wow.
มาแววมาแวว จมปุ๊บก็กัดเลยครับตัวนี้ นี่แต้มสามครับ ใช้เดียวกันไป